คร่าวๆของวัดบ้านดอนแก้วเนี่ยก็เดิมก็เป็นวัดเป็นบ้านทุ่งตองนะครับเนาะติดกับแม่น้ำวังนะครับนะ พอดีแม่น้ำวังก็ขึ้นสูงท่วมในบ้านก็เลยอพยพขึ้นมาอยู่ที่สูง เลยตั้งชื่อว่า ดอนแก้ว ซึ่งอาศัยวัดนะครับเนาะเป็นแรงศรัทธาดึงดูด ให้ศรัทธา มารวมกันที่วัด มีความร่วมมือความสามัคคีช่วยกันพัฒนาในหมู่บ้าน ศีลห้าประกอบด้วยคำสั่งสอนของ พุทธศาสนา นะครับเป็นจุดยืน ได้สั่งสอนเด็กรุ่นหลังให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยเป็นอนาคตในต่อไปข้างหน้า เป็นสถานที่สำคัญหนึ่งนะครับก็มีวัดสองก็โรงเรียน สามก็มี โรงงานสมุนไพรในหมู่บ้าน สี่ก็มีพระธาตุ จำตองนะครับเป็นที่สักการะประเพณีทุกครั้งทุกปี เดือนมีนาคมก็ เป็นประเพณีของหมู่บ้านนะครับ ความอยู่เย็นเป็นสุขของในหมู่บ้านนะครับ วัตถุดิบในหมู่บ้านนะครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นสมุนไพรรักษาแล้วนี่แล้วก็พันลายก็รวมมาสกัดเช่นใยบะบวบก็ทำ มาแปรรูป ทำประดิษฐ์ไปแล้วทำได้หลายอย่างนะครับเนาะ จะเป็นที่ยอมรับใน ชุมชนในหมู่บ้านนะครับ
จุดเชื่อมโยงท่องเที่ยวบ้านดอนแก้ว ได้แก่ วัดบ้านก่อ ตั้งอยู่เลขที่ 55 หมู่ 6 ตำบลวังไซคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง สร้างในพ.ศ. 2477 และได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์สถาปัตยกรรมล้านนา ในพ.ศ.
2551 เป็นวิหารก่ออิฐถือปูน โครงสร้างด้านบน เป็นไม้ มุงด้วยแป้นเกล็ด ซึ่งไม่พบวิหารลักษณะนี้มากนัก นอกจากนั้น บนฝาผนังภายในรอบวิหาร รวมถึงด้านหน้า ปรากฏภาพจิตรกรรม เป็นนิทานเรื่องพระเวสสันดรชาดก ที่มีลักษณะร่วมสมัยเมื่อ 70 ปีที่ผ่านมา ความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง ที่ดูเหมือนจะเป็นสกุลช่างพื้นบ้านลำปาง ที่รอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความงดงาม และจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอวังเหนือได้แก่ ดอยหนอก ซึ่งเป็นดอยสูงเสียดฟ้าแห่งภาคเหนือ ที่มีรูปพรรณสันฐานแปลกประหลาด เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เส้นทางขึ้นจากบ้านโป่งถ้ำหมู่ 3 ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัส